โอ้โห ทีมตรงข้าม ตึงไปไหมครับ เจอโอเมก้าส้มแล้วก็คิวเลนเป็นส้มด้วย ซีดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เกมนี้อยู่กับไบรอน offlane นะครับ ซึ่งในเกมนี้เรากำลังทดสอบ rune หลายๆแบบอยู่นะครับ ก็ เกมนี้ใช้เป็น rune เจาะร้อยนะครับ ส่วนพลังแฝงอันนี้โอเคละ ไม่น่าเปลี่ยนอะไร ตอนนี้ก็มานั่ง test นะครับ test ในส่วนของ rune เจาะร้อยกันอยู่ ต้นเกมไบรอนนี่มันเก่งมากเลยนะครับ โอ้ยแล้วอะไรเนี่ย โอ้เกินไป โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้เปิดมาเล่นหนักเกิน โอ้โห ผมไม่ได้คีย์สักตัวเลย เฮ้ย โอ้โห เกินไปพี่ เล่นหนักจัด ผมมีกาไปสตาร์อีก
Defeated.
เอาจากที่พลาดจากที่พลาด
Bravo!
แต่นี่เกิดมาหนึ่งทีผมโดนไป2ตัวแล้วแค้นอะไรผมวะเนี่ย
But I will continue to march forward.
โดนสั่งเก็บอ่ะ <laughs> โหดเกิน โคตรจนเลย โอ้โห ตายไป2
I have nothing to lose. So what is there to fear?
มันหล่อแล้วตอนนี้ ยีน่ายังรวย เฮ้ยยูเอ
An ally has been defeated.
เรื่อง ไปรอนตอนนี้นี่ยังไม่แน่ใจนะครับ เอา1แล้วอัพ2ดี แต่อัพ2ก็ไม่เร็วนะ อัพ2นำก็ไม่เร็วนะครับ แต่ท่า1มันก็ แรงดีอ่ะมันก็อัพ1ไปแล้วกัน ท่า2มันได้ลด cooldown ด้วย ลองชั่งใจอยู่ แต่ก็หาโอกาสใช้ยากกว่าที่คิดนะ เพราะว่าท่า2มันใช้มั่วไม่ได้1มันยังแบบกดใช้แล้ว มันเคลียร์คีบไปอ่ะ ตอนนี้อยู่เอนี่คิวไป3แล้วนะครับ แต่คนแบกอะไรอย่างงี้ <laughs> ท่าหนึ่งของไบรอนนี่ถ้าหากมันโดนคีบหลายๆตัวเนี่ยพลังงานเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ยีน่า skill มันแรงนะไบรอนเนี่ยแรงมากเลย โอ้โหแล้วอะไรครับเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย ไอ้สมาธิผมปนปี้มาแล้วเนี่ย ถ้าหากใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีคลิปหนึ่งที่ผมซัดไป15 kill นะครับ แต่คือเกมนั้นมันอ่านไม่ติด มันก็เลยรู้สึก เหนื่อยๆหน่อย
Of failures, but I will continue to march forward.
วันนี้เล่นไบ รอนทั้งวันเลยเล่นจนขึ้นคอนเลย
An enemy has been defeated.
<laughs> ตัวมันเก่งนะแต่ว่ามันเหมือนมันขาดอะไรแต่ละอย่าง โดยเฉพาะ skill เข้าออก กด2มั่วนี่ถึงตายเลย <laughs> คือ ulti มันวิ่งไวก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ไวแบบเพียงพอขนาดนั้นนะครับ เจอซีพีก็ตุย
Has been defeated.
ไม่น่าทำอะไร
Welcome.
ยีน่าก็อยากงัดครับ
An ally has been defeated.
ตาม สไตล์ offlane ล้างส่งครับเจอตัวไม่คุ้นปุ๊บของงัดไว้ก่อนสู้ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
damage เวอร์
You have defeated an enemy.
ไบรอนตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าชนะยีน่านะครับเป็นตัวที่ชนะยีน่า แต่ก็ไปแพ้ฟอเรน สู้โอเมนได้ สู้ยีน่าได้ แพ้ฟอเรนเหมือนเดิม
Better to be foolish than a coward.
ในล่างเริ่มเดือดแล้วเนี่ย แต่ไบรอนนี่มันเคคิวไปมากนะ
The iron defense line has disappeared.
นี่น่าสงสัยน่าสงสัย โอ้โหแล้วผมยังแรง
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
Think you're going?
ไม่เคยฟรี
Place here where
โอ
I have nothing to lose.
้ มีแต่คนมาเยี่ยม
So what is there to fear?
กันบ้านนี่213นะครับ
Our Slayer Lane Tower
สองโหลดไปเขาแตกคนติ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนี่จะเห็นว่าผมเชียร์รุนดูดเลือดนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะมาจากเกมนี้แหละ ถ้าหากมีรุนดูดเลือดมันก็จะดูดได้ดีขึ้นนะครับยืนเทรดได้ดีขึ้น ด้วย
I'd rather tilt at windmills than sit at home.
skill มัน แรง
Better to be foolish than a coward.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆแนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ อยากให้มี slow เนี่ย <laughs> slow หนักกว่านี้
You have defeated an enemy.
โอ้โห มาตลอดเลยเว้ย แหม
You have been defeated.
แต่ก็โอเคครับได้ยีน่า ดูเพื่อนกันบ้างครับ โอ้ โหตัวเลือดเป็นปิ่ม
Deadly precision!
โอ้ยูเอขึ้นสูงจัง
My life is
Enemy ultimate.
โอ้เรียบร้อย
but I will continue to march forward.
ดับกลางอะ
Your team has destroyed a tower.
Middle lane tower is under attack. On my way.
เฮ้ย
Act like a coward! Popular belief is not always the truth.
วิ่งขาขวิดเลย <laughs>
Our Slayer lane tower is under attack.
เอาจริง ไบรอนเนี่ย ผมมองว่า ulti มันต้อง buff กว่านี้นะ อารมณ์แบบกด ulti ปุ๊บใช้พลังงานได้ไม่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะดี อาจจะแบบ กดใช้ทีพลังงานเต็มหลอดอะไรเงี้ยไม่งั้นมันต้องแบบมานั่งคอยเก็บกับ
Giving up means failing.
creep กับอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆมันก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้แบบ เอาไป offlane หรือเอาไป roam ลำบาก ถ้าแบบตี creep อยู่ๆแล้วออกมา fight แบบ stack เต็มอย่างนี้เนี่ยมันเหมาะกับไปป่ามากกว่าแต่ถ้าเอาไปป่าปุ๊บมันก็ไม่มี
Enemy onslaught.
flicker เล่นอีกก็ลำบากอีก แต่มันสู้ยีน่าดีมากนะ
You have defeated an enemy.
<laughs> ไบรอน เนี่ย สู้ดีมากเจอยีน่ามาหลายเกมแล้วไม่แพ้เลย
My home
เลยเกมก็ตัว ล้วงเอา
Your team has destroyed a tower.
and a safe harbor.
คือจะมองว่ามันมีมูริตี้มันก็มีนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีนะกดท่าสองมันก็โดดได้ไกลพอสมควรแหละแต่ว่า
Enemy bloodbath.
ท่าสองเป็นส่วนหนึ่งของการทำ damage
Popular belief is not always
มันต้องแบบ มีอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นแบบกดท่าสองปุ๊บแล้วกด ulti รีท่าสองมาใหม่อะไรอันนี้โอเคเลย แบบให้พลังงานเต็มด้วยนะ <laughs> อะไรเงี้ยมันจะได้แบบมีซีซีต่อเนื่องขึ้นนี่แบบ มันขาดเกินอ่ะผมคิดว่ามันยังไงก็ต้อง buff อีกแต่ว่าเรื่อง damage อันนี้โอเคแหละ damage ดีมากเลย แต่ว่ามันขาดนี่ขาดเรื่องของแบบ ความสามารถในการตัวรอดมันก็เลยแบบไม่สุดสักทางคือถ้าถามว่าตัว damage มีดีอยู่นี่ไหมมี คือมันก็แรงอ่ะแต่ว่ามันก็มีดีอยู่นี้อย่างเช่น ถ้าเทียบอย่างลูกเนี่ยการซีซีด้วยมีเกาะด้วย
Our Slayer Lane tower is under attack.
อะไรเงี้ย แต่นี่ มีแค่ slow <laughs> มันก็เลยแบบแปลกๆนิดนึง
Popular belief is not always the truth.
ตอน นี้พยายามคิดถึงตัว combo ถ้า combo ก็คงเป็นเอนโซโรมคู่กับตัวนี้ละมั้ง เราแบบเหวี่ยงมาให้แล้วก็ซัด skill ตุ้มๆจบ อะไรเงี้ยหรือไม่ก็เล่นกับซิป จะได้มีตัวพาออก เข้าไป slow หมู่แล้วก็ซัดนัวๆอะไรเงี้ย
Cannoneers have spawned.
แต่มันก็แบบ <laughs> มันก็ยังไม่ค่อยสุดจริงนะมันก็ยังไม่ค่อยสุดจริง เกมนี้ทีมเขาตัวบางเยอะนะครับ ก็เล่นเป็น
Dark Slayer has been defeated.
มีอาร์ม
To get closer to the truth.
Holy Dragon has been defeated.
ท่าหนึ่งแรง ทำเว็บเสร็จแล้วก็ไป fight ด้วย stack เต็ม แต่ถ้าไม่มี fight ก็มาตี creep
Clear the way! It is despicable
เวลาไปตี creep เนี่ยก็ใช้ skill เดียวพอนะครับ ไม่ต้องใช้2ด้วยนะ stack เราก็จะมีแบบตลอดเวลา ต้องเรียกพลังงานสิ พลังงานเราก็จะมีตลอดเวลา
Enemy has been defeated.
Dark Slayer has been summoned.
เล่นบนบวกกันนัวจัด เห็นไหม
Shut down.
ตายไวมากเลย
An enemy has been defeated.
ตายอย่างไว
Double kill.
ข้อดีของตัวนี้สุดๆคือแอนิเมชันมันซ้อนทับกันได้ อย่างเช่น กดท่าหนึ่งเนี้ย ระหว่างนั้นเราสามารถตีธรรมดา และใช้ท่าสองได้ด้วยอะไรเงี้ยมันจะซ้อนทับกันได้ ทีนี้ damage มันจะออกมาค่อนข้างไว นี่คือข้อดีนะ เวลาแบบถ้าหา skill เราครบเนี้ยเรากดพร้อมกันปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งตายอย่างไวเลย อันนี้คือข้อดีแบบสุดๆ แต่ว่า skill มันก็มี cooldown ถ้าไปใช้หมดปุ๊บมันก็ ลำบากอะ มันไปชูโรงเรื่องแบบของ damage เยอะเกินไปหน่อย โล่นี่ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ cooldown น้อยดี แต่เนี่ยพอไม่ติดรุนดุดเลื่อนมาเนี่ยหาเลือดคืนช้ามาก
My homeland is more like a destined journey.
มันเป็นตัวที่ใช้การตีธรรมดาตี creep บ่อย
Beware of the brush.
แต่ว่าคิดเลยนี่ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับผมนะ <laughs> damage มันแรง
Where do you think you're going?
ตกบวกอยู่ดีกดโล่สวนเป็นเรื่องนะ
And treat curses as gifts.
Beware of the brush.
Fate has already set a price for it.
จะได้ดับแดงนะครับ เสียวคิวเลน ผมก็จะโดนเล่น
Our Dragon Lane Tower is under attack.
All I got.
<laughs> มีแต่คนจะเอาป้อม <laughs> แต่ไปมานี่ป้อมเรายังอยู่ครบเลยนะ <laughs> ดูแลป้อมกันดี ulti ของไบรอนได้โล่มา 3,000 ได้โล่มา 3,000
Don't put your hopes on a waiting justice.
แต่ 3,000 นั่นรับ damage ได้ทีเดียวเองนะ
My own lightning will pierce the towers.
<laughs> โคตรน้อยเลย
Ultimate.
แรงสะใจจริง
Onslaught.
โคตรแรง
Enemy ultimate. Shut down. Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เดี๋ยวชิ้นหนึ่งเนี่ยผมจะขึ้น Broken Spear มานะครับ เอาวิ่งนะ มีป้อมดอก
Your team has destroyed a tower.
ไปได้จบเกมแล้วครับ
An enemy has been defeated.
อันนี้นี่อัดไว้เมื่อวานนะครับเรียกได้ว่า ขึ้นคอนเพราะไบรอนเลยเพราะว่ากดแต่ไบรอน
Victory.
มีเล่นออกบ้างไม่ออกบ้างแต่สุดท้ายก็คอนกันได้เล่นมาเท่าไหร่อะ13 หรือ 14 เกมแหละ <laughs> ก็ชนะมากกว่าแพ้ ประมาณ win rate ได้อยู่ประมาณ 70% แต่คือมัน ผมว่าไม่สุดเพราะว่ามันยังไม่สุดนะครับผมว่ามันยังไม่สุด มันเป็นตัวที่ยืนเลนดีอะแต่ว่า late game เหนื่อย late game เหนื่อยคือ flicker ต้องเก็บไว้แบบ ใช้ในการฆ่าอย่างเดียวคือถ้าแบบ จะตายมา แล้วแบบใช้ flicker อย่างเดียวผมว่าสกอร์มันจะเน่า แต่ว่าถ้าหากเก็บ flicker ไว้เพื่อฆ่าอันนี้โอเค ต้องทำประโยชน์อย่างนั้นเลยนะครับ บางทีแบบยอมตายไปแต่ก็รอบหน้ามาก็มี flicker ไว้ฆ่าคืนอะไรเงี้ยมันถึงจะทำประโยชน์ได้ดีนะ คือตอนนี้มันผมว่ามันต้อง buff หลายๆอย่างอะอย่างเช่นแบบ ulti มันได้พลังงานเต็มหลอดแต่เอาจริงตรงนี้ไม่ต้องก็ได้ เอาเป็นกด ulti แล้วปุ๊บรีท่า2มาให้ใช้อีกทีหนึ่งอันนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบมี mobility ค่อนข้างสูงเลยนะครับมันจะดีมากเลย แล้วก็ถ้าเอาไป roam ผมว่ามันอื่นไม่พออ่ะผมเล่นแล้วปุ๊บเจอปลาหมึกสู้ไม่ได้เลย เจอกดอย่างเดียวเลยเล่น roam จริงๆมีคลิป roam นะแต่ว่า มันไม่เหมาะกับ roam ผมก็เลยไม่ลงดีกว่าเพราะว่ามานั่งเล่นรับยังไงยังไงก็ไม่เหมาะจริงมันไม่มี skill อะไรที่เอาไว้ roam เลย CC น้อยเกินไป นะครับ ก็เดี๋ยวไงเรื่องไบรอนเดี๋ยวอาจจะพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เอนโซโกงมากนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคนจะหยิบมาเล่นนะคนจะหยิบมาเล่นมากๆเลยต้องเล่นก่อนโดนแบนอ่ะซึ่งโอกาสโดนแบนน่าจะสูงถึง 99.99% เลยนะครับเดี๋ยวน่าจะโดนแบนใน rank เร็วๆนี้ตอนนี้เอนโซโกงมากเลย เล่นสายก่อไฟลากไม้เนี่ยโหโคตรโหดเลยเดี๋ยวมีคลิปให้ดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้ลงคลิปนี้ไปก่อน ถ้าเป็นไปได้อาจจะลง2คลิปเลยนะครับวันนี้ไงก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.